โครงการแข่งขันกีฬาสีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เวลา เก้านาฬิกา นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาสีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสุกัญญา มูลนี หัวหน้าสถานศึกษากองการศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีการพัฒนาสมวัยและเสริมสร้างให้เด็กปฐมวัยมีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ ปลูกฝังค่านิยมการเล่นกีฬาให้มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และกิจกรรมในครั้งนี้ได้เชิญผู้ปกครองของเด็กนักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสีประกอบด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลสมาชิกสภาเทศบาล
คณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ
หัวหน้าส่วนราชการพนักงานเทศบาลตำบลป่าตาลผู้ปกครองเข้าร่วมในพิธี
ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผม รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีที่คณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักเรียนบุคลากรการทางทางการศึกษาได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาสีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขึ้นอันก่อให้เกิดความ สมัครสมัครสมานสามัคคีและมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงสุดท้ายนี้ผมขออวยพร ให้การจัดงานในครั้งนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดงานทุกประการและขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้สนุกมีความสุขกับกิจกรรมเกมกีฬาต่างๆต่อไปเทศบาลตำบลป่าตาลณ บัดนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีในวันนี้จัดให้มีการเดินขบวนพาเหรดจากศาลพระพรหมหน้าสำนักงานเทศบาลไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาล การเชิญธงกีฬาประจำสีขึ้นสู่ยอดเสา การบรรเลงเพลงกาวกีฬา การแสดงเต้นประกอบเพลงไม่สนิทบิดหมดและเพลง เอ พี ที โดยนักเรียนอนุบาลสองขวบและนักเรียนอนุบาลสามขวบจำนวนสิบคน ต่อจากนั้นเป็นการแข่งขันกีฬาสีประเภทต่างๆมีดังนี้ การแข่งขันกีฬาแยกสีลูกบอล เก้าอี้ดนตรี การวิ่งแข่งขันระยะทาง สิบ เมตร เตะฟุตบอลเข้าประตู ตักไข่มังกร แข่งขันจักรยานขาไถ และกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครูและผู้ปกครอง การจัดงานในครั้งนี้นับว่าเป็นการสร้างความสนุกสนานผ่อนคลายความเครียดให้กับเด็กปฐมวัยเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นเป็นการมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ และพิธีปิดโครงการโดยมีแขกผู้มีเกียรติครูผู้ปกครองนักเรียนจับมือล้อมวงเป็นวงกลมเพื่อร่วมร้องเพลงสามัคคีชุมนุม อันเป็นเสร็จพิธีการแข่งขันกีฬาสี มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้กว่า หนึ่งร้อย คน ณ สนามกีฬาอาคารโดมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นำเสนอข่าวโดยงานข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลป่าตาล สนธยาศรีดีลำดับภาพรายงาน สวัสดีครับ
ผู้หญิงผู้หญิงลูกผู้หญิงเอาลงผู้ชาย มามาแล้วขาไถขาไถอ้อมเสานี่นะอ้อมเสานี่อ่าแล้วกลับไปซิกแซกลูกซิกแซกเลี้ยวตามเลี้ยวกลวยเลยเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้อมนี่อ้อมนี่ที่ครูอ้อมนี่ เอาไปซิกแซกกลับไปนะซิกแซกกลับไปเร็ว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 ซิกแซกซิกแซกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเฮ้ยไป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 อีกไปสุดไปสุด อย่าไปดัน อ่าไม่เป็นไรอ้าวคนที่ไม่ได้ออกแล้วใครได้ใครได้ ใครได้คุณ คนปิดเพลงหัน เออเปิดเพลงมันมัน เดี๋ยวปิดตากรรมการ เอาแล้ว คุณตุ้มคุณตุ้มโอ้โห เนี่ยว่างแล้วอ๋อ เออเอาเป่าแล้ว เอ้ย ผู้ปกครองดู ดูผู้ปก ห่างเลยห่างๆเลยห่างๆเลยห่างเลยค่ะห่างห่างสิบห้านาทีค่ะรอบชิง ว่าแล้วพี่กระเด็น โอเคโอเคอ่ะตัดสนามได้ที่หนึ่งทั้งคู่ ถ้าธงเข้าที่ไหนรบกวนผู้ปกครองช่วยแจ้ง ปีหน้าเตรียมร่วมพอดีแหละ พร้อมนะเด็กๆมองกล้องหนึ่งสองสาม เราสามารถติดตามชมนะคะการแข่งขันกีฬาของฝูงบินได้ที่ YouTube นะคะช่อง YouTube ป่าตาลเรานะคะ ต้องนะคะเลยที่ ของทุกท่านเลยนะคะ